Welcome to back my YouTube channel at Drive Focus Update ก้าวเข้าสู่โลกอุตสาหกรรมการบินขนาดมหึมา ที่ซึ่งสายการผลิตเครื่องบินที่ใหญ่ที่สุดในโลกกลายเป็นสิ่งมหัศจรรย์แห่งวิศวกรรมยุคใหม่ โรงงานขนาดยักษ์นี้ไม่ใช่แค่โรงงานธรรมดา แต่คือระบบนิเวศที่ขับเคลื่อนด้วยความแม่นยำ ซึ่งเทคโนโลยีล้ำสมัยแรงงานฝีมือหลายพันคน และหุ่นยนต์ระดับอุตสาหกรรมผสานกำลังกันในการสร้างหนึ่งในสิ่งประดิษฐ์ที่ซับซ้อนที่สุดที่มนุษย์เคยสร้างมา เครื่องบินเจ็ตพาณิชย์ภายในที่แห่งนี้โลหะดิบวัสดุคอมโพสิตและเครื่องยนต์พลังสูงจะถูกแปรสภาพเป็นยานพาหนะที่พร้อมจะพาผู้โดยสารข้ามทวีป ทุกขั้นตอนในกระบวนการที่ซับซ้อนนี้คือผลงานศิลป์แห่งการประสานงาน โรงงานถูกแบ่งออกเป็นหลายโซน โดยแต่ละโซนมีหน้าที่เฉพาะส่วนลำตัวขนาดยักษ์ของเครื่องบินจะมาถึงจากโรงงานสาขาทั่วโลก และถูกลำเลียงอย่างเงียบสงบด้วยยานพาหนะนำทางอัตโนมัติที่เคลื่อนที่เรียบลื่นบนพื้นมันเงา ทุกเครื่องจักรทำงานอย่างเป็นจังหวะ สร้างจังหวะการผลิตที่ทั้งสะกดสายตาและควบคุมได้อย่างสูงสุด หนึ่งในภาพที่น่าตื่นตาที่สุดคือขั้นตอนการประกอบปีก ปีกคาร์บอนไฟเบอร์ขนาดยักษ์ที่ยาวกว่ารถโดยสาร ถูกยกขึ้นอย่างละเอียดโดยปั้นจันหุ่นยนต์และจัดตำแหน่งอย่างแม่นยำเข้ากับลำตัว ทุกสลักเกลียวและแผ่นโลหะถูกตรวจสอบซ้ำแล้วซ้ำเล่า ความแม่นยำเป็นสิ่งที่ยอมรับไม่ได้ที่จะผิดพลาด เพราะแม้เพียงจุดเล็กๆ ก็อาจส่งผลต่อประสิทธิภาพของเครื่องบิน ทีมงานผู้เชี่ยวชาญทำงานร่วมกับระบบ เอ ไอ เพื่อให้มั่นใจว่าทุกมิลลิเมตรได้มาตรฐาน ในขณะเดียวกันการติดตั้งภายในเครื่องบินก็เหมือนเวทมนต์อีกแบบหนึ่ง แม้ว่าภายในห้องโดยสารจะดูเรียบง่ายสำหรับผู้โดยสาร แต่ภายในฝาผนังกลับเต็มไปด้วยสายไฟหลายพันเส้น ระบบไฮดรอลิกฉนวนและระบบควบคุมสภาพอากาศพนักงานในส่วนนี้เปรียบได้กับศัลยแพทย์มากกว่าคนงาน พวกเขาร้อยสายไฟติดตั้งอุปกรณ์และวางระบบต่างๆด้วยความละเอียดสูงวิศวกรคอยตรวจสอบข้อมูลแบบเรียลไทม์เพื่อให้แน่ใจว่าทุกชิ้นส่วนทำงานได้สมบูรณ์ก่อนที่เครื่องบินจะทะยานขึ้นฟ้า ส่วนของเครื่องยนต์ซึ่งเป็นหัวใจของเครื่องบินจะได้รับการติดตั้งอย่างพิถีพิถัน เครื่องยนต์เทอร์โบแฟนขนาดยักษ์ซึ่งมีพลังยกเครื่องบินทั้งลำขึ้นฟ้า ถูกติดตั้งใต้ปีกด้วยเครื่องยกหลายตัน การจัดตำแหน่งต้องแม่นยำอย่างที่สุด เพราะความคลาดเคลื่อนเพียงไม่กี่มิลลิเมตรอาจทำให้เกิดแรงสั่นสะเทือนหรือความไม่สมดุล เครื่องยนต์ทุกเครื่องจะผ่านการทดสอบด้านประสิทธิภาพ การประหยัดเชื้อเพลิงเสียงและมาตรฐานสิ่งแวดล้อมก่อนติดตั้งจริง ความปลอดภัยเป็นสิ่งสำคัญสูงสุดในทุกขั้นตอน หุ่นยนต์จะหยุดทำงานทันทีหากมีมนุษย์เข้าใกล้เกินไป เครื่องมือทั้งหมดติดแท็ก อาร์ เอฟ ไอ ดี เพื่อให้สามารถติดตามและตรวจสอบได้แน่ใจว่าไม่มีชิ้นส่วนใดหลงเหลือภายในเครื่องบิน ชุดยูนิฟอร์มของพนักงานมีรหัสสีเพื่อระบุหน้าที่และสิทธิการเข้าถึงของแต่ละคน ทำให้เกิดระบบการทำงานที่แม่นยำ โรงงานแห่งนี้ยังออกแบบมาเพื่อความยั่งยืนในระยะยาว โดยใช้ไฟเลดระบบจัดการพลังงานอัตโนมัติและการรีไซเคิลของเสียในระดับสูง แม้แต่ห้องพ่นสีที่ให้ลวดลายสายการบินกับเครื่องบินก็ใช้สีที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม และระบบระบายอากาศที่ควบคุมอย่างเข้มงวด เพื่อลดการปล่อยสารเคมีสู่บรรยากาศ การฝึกอบรมพนักงานใหม่เป็นอีกหนึ่งหัวใจสำคัญ พวกเขาไม่ได้เริ่มงานจริงทันที แต่ต้องผ่านการฝึกอบรมด้วยเทคโนโลยี วี อาร์ และ เอ อาร์ ซึ่งจำลองสภาพแวดล้อมจริงพร้อมแรงต้าน สัมผัสจากวัสดุและการรับรู้เชิงพื้นที่ด้วยระบบสัมผัสจำลองเพื่อให้คุ้นเคยกับงานโดยไม่เสี่ยงต่อความผิดพลาด ระบบซอฟต์แวร์เบื้องหลังโรงงานนี้สามารถติดตามทุกชิ้นส่วน เครื่องมือและวินาทีของแรงงาน ดิจิทัลทวิน ของเครื่องบินแต่ละลำได้รับการอัปเดตแบบเรียลไทม์ ช่วยให้วิศวกรสามารถตรวจสอบความคืบหน้าและคาดการณ์ปัญหาที่อาจเกิดขึ้นได้ก่อนเวลา เซ็นเซอร์ที่ฝังอยู่ทั่วโรงงานให้ข้อมูลแม่นยำ ทำให้การตัดสินใจมีพื้นฐานจากข้อมูลแทนที่จะใช้ความรู้สึก แม้จะมีระบบอัตโนมัติขั้นสูงแต่มนุษย์ก็ยังคงเป็นองค์ประกอบสำคัญ ความสามารถในการแก้ปัญหาความคิดสร้างสรรค์และความยืดหยุ่นของมนุษย์ยังคงไม่มีใครแทนที่ได้ เทคนิคบางอย่างที่ไม่สามารถเขียนไว้ในคู่มือ ทำให้พนักงานมากประสบการณ์สามารถแก้ปัญหาหน้างานได้อย่างชาญฉลาด และประหยัดเวลาการผลิตได้มหาศาล